ดาวโจนส์ 14 ตุลา 65 ให้เด่น 8 และ 2 สำหรับวันที่ 13 ตุลา 65 ให้เด่น 7 กับ 4 ผลรางวัลออก 085 ล่าง 34 จากการคาดเดานะคะว่า 2 ตัวล่างในแต่ละงวดนะคะ จะมี 1 ตัวนะคะมาออกนะจะมี 1 ตัวนะคะที่จะมาออกในงวดถัดไปนะคะ 93 ก็จะมี 1 ตัวนะคะมาในงวดถัดไปก็คือ 9 15 ก็จะมีสัก 1 ตัวที่ลงมาก็คือ 1 91 นะคะ ก็จะมีสัก 1 ตัวนะคะที่มาในงวดถัดไปก็คือ แต่งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็มาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ น่าจะได้ 3 เด้งเลย ส่วนงวดเมื่อวานนะคะงวดวันที่ 13 เนาะคิดว่า 1 กับ 3 ต้องมีมาสักตัวนะคะ ก็มาจริงๆนะคะ แล้วก็มาในคู่นี้ด้วยนะคะ จับวินกับตัวเด่นได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น 17 14 37 34 เนาะอย่างเช่นงวดนี้ก็จับกันแบบนี้ได้เลยนะคะ 9 7 9 9 1 7 1 9 ได้เลยเนาะงวดวันที่ 14 ตุลา 65 การคาดเดาก็จะเป็นประมาณว่า 3 กับ 4 ล่างที่ออกไปแล้ว จะมาจับคู่กับตัวนี้ได้ไหมนะคะ ก็จะเป็น38 32 48 และ 42 ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น 88 22 33 44 นะคะ ประมาณนี้นะคะ การคาดเดาเนาะก็ขอให้เดินดีต่อไปเนาะนั่นนะคะ แล้วก็สังเกตดูเด่นตัวรองนะคะจะมาเนาะได้ไปต่อนะคะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ค่ะ เดี๋ยวไปดูแนวทางลาวพัฒนากันว่าได้ตัวเด่นอะไรนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ แนวทางเก่าเราก็ยังเดินต่อนะลาวพัฒนาของเราสำหรับวันที่ 12 ตุลาคม 65 ให้เด่น 8 กับ 4 ในแนวทางเดิมนะคะ แนวทางเก่าก็ยังได้ไปต่อผลรางวัลออก 88 และ 11 นะคะ เลขกำลังวันนะคะก็มี 284 นะคะ ก็ได้ไปต่อเนาะได้ไปต่อนะคะในวันที่ 14 ตุลาคม 65 ได้เด่น 4 แล้วก็ 7 เลขกำลังวันนะคะคือ 6 3 5 6 3 5 เอามาจับกันได้ไหมนะคะ เอามาจับกันได้ไหมนะคะ ก็จะเป็น 46 43 45 76 73 75 เบิ้ล 44 77 นะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาค่ะมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางสถิติเดินดีของ ลาวพัฒนา กรุณารับชมด้วยความบันเทิงด้วยนะคะ